มีคนไม่ตกหรือเปล่าแล้วเลยจิตนะ บอกคนไม่ตกเปล่ามาตะกี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผม SOMSAK ศรีลูกใสนะครับ เจ้าของช่อง SOMSAK Channel นะครับวันนี้ก็มาถ่ายทำ รีวิวนะครับ กับแม่ชีที่วัดต้นไทรนะครับ
ไอ้นี่ลูกวัว
มาช่วยแม่ดูทำงาน ที่เดินกรรมฐานนะครับ ผู้ใดที่อยู่ภายนอกนะครับ ภายนอกวัดที่รับรู้กันเลยช่วยบอกต่อไปด้วยนะครับ ว่า มีงานใหญ่ที่งานใหญ่นี้ที่งาน วัดต้นไทรนะครับ พวกพี่น้องก็ช่วยท้าทาม
ไอ้ รถนั่นอย่าตั้ม
พาพี่น้องมา ทำบุญกุศลครับที่วัดต้นไทรนะครับ
ไม่ชี้ดังเลยก็เล่นรถก็เล่นรถ ดังหูกับดับมัน ไอ้ ที่ว่า
เอาแต่นะ
เป็นสร้างความดีไม่มีใครเห็นเราเป็นผู้กับความจำเป็น ก็มาอยู่วัด นั่นอันนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็นี่ผมมารีวิวให้กับแม่ชี ผ้านะครับ แม่ชีแม่สาวนะครับ
ก้าวคืนพ้นก้าวเลยหน่อยดังก้าวคือ
ตอนนี้ก็ ทำงานอยู่นะครับสองแม่ชีนะครับ
ไปมัน
<laughs> มีทั้งเป็นทั้งลูกน้องในหัวนะครับ อยู่ในสองคนสองตัวสองแบบแล้วเป็นนางแบบนะครับแต่นี่เป็นชีนะครับ ทำงานเหมือนกรรมกรทั่วไปเลยครับท่านผู้ชมดูนะครับ อย่าลืมช่วยบอกต่อแชร์ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าที่วัดต้นไทรของเราวันที่1นี้ ยกที่
เดินกลับมา
เดินกรรมฐานวันที่1 ตุลาคมนี้นะครับท่านผู้ชม พี่น้องที่อยู่ภายนอกนะครับที่มีญาติก็ญาติบอกต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะสร้างบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ให้ว่ากับวัดต้นไทรของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไปกว่านี้อีกนะครับท่าน
ได้อยู่ทุกคนเลยยาย
ว่า เดี๋ยวมาพ้นได้ลาวะ
คน ไม่ คนแต่ตัวเดียวดับข้างในไม่ได้เดินออกข้างนอกไม่
นี่แม่ชีพานะครับเป็นแม่ที่อาวุโส นะครับ
คิดกับโวก็ได้
ครับนี่แม่ชีพานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้17นะครับแต่บอกว่า71แล้วนะครับ
11ไม่ได้ 77 นะ
ยังแข็งแรงด้วยครับท่านผู้ชมนะครับ
30 ไม่ใช่53ไม่ใช่35นะ
ไม่ใช่สามารถนะ
เราแอมจีเรา
ที่สาว35นะไม่ใช่
ไม่ใช่สาม
53นะ
ฟังไว้กี่สาวฟัง
53ไม่ใช่สามารถ
53
อีกคนหนึ่ง 71
ไม่ใช่ 35นะ
ไม่ใช่ 17นะ71
71 71ตอนนี้อายุ
มันเปลว่า 1 กับ 7นั่นแหละ
ตอนทำงานนี้17นะครับท่านผู้ชมแม่ชีบอกว่าแต่ว่าไล่ไปไล่มาบอกว่า71ดูที่ครับท่านผู้ชมแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม
เราไม่แก่กันเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่
แม่ชีสาวก็เหมือนกันนะครับ
ว่าเราไม่แก่นะ
แกไม่ลงมือกุ้ง
ไ
ฉันไม่แก่
ไม่แก
ม่แก่นะครับ
ตลอดแต่พอฉันอยู่เช้าฉันไม่แก่70ก็ไม่แก่
กำลังกลอิดด้วยนะครับ
พอเจอมันเช้าตลอดเลยนะ
มัน
เป็นสาวตาโลดนะฟังดูท่านผู้ชม
สาวจะตายนู่นแหละ
สาวพันปีอ่ะ
สาว2,000น่ะ
คนชื่อสาวชื่อชายชื่อหญิงนี้บ่าวตาโลดนะ
สาว2,000น่ะเนี่ย ไม่มาอยู่ที่นี่สาว2,000 ปีคือ
พี่น้องช่วยแชร์ด้วยนะครับผม แชร์ไปทางช่อง SOMSAK Channel เพจ2 SNA Record ด้วยนะครับ มีช่องอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ฝากแชร์ SAK Record ก็ SOMSAK Channel นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะพาลงอินเทอร์เน็ต อินสตาแกรม แลกกันล็อกๆมั่ง
ไม่
ไม่นาน
อายุ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แม่ชีสาวบอกนะครับท่านผู้ชม แต่คนนั้น
ตั้งแต่รู้แต่
สาวก็แก่นะเจ้า
ผมไม่จองครับ
เราจะจบรุ่งมันแกมาเรียนอยู่วัดแล้วเลย
ตัดไฟโยลาเลยทีนี้ ตายเยอะ
วันกับเจ้าแต่นี้นี่ตา
มาเดี๋ยวกันแม่จี้ป้า
ก็ได้ไม่ก็ได้ในนั้นมันจะ
เดี๋ยวใจช้าครับไม่ต้องรีบครับ
ไป ล้างหูกับตับล้างกันวะ
ผมไม่ใช่เหนื่อยนี่
ตรงจะต้องตักนี่เราตักไปไหนไม่ดีจ้ะ
ไม่ตั้งไปตั้งไม่แล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชม สงสารวัดต้นไทรเอ็นดูแม่ชีวัดต้นไทรมาครับ พบคนละไม่ต้อง กี่หมื่นครับฝากคนละพันสองพันก็ได้นะครับนะ ฝากมาฝากมาฝากในกระเป๋าผมก็ได้นะครับ ลงขันกันทำบุญสร้างกุศลนะครับให้กับแม่ชีสุภานะครับ แต่คนที่เหนื่อยก็แม่ชีสาวด้วยนะครับ
ไม่มีแต่กวนปูนเลยไม่เหนื่อยเลย
กวนปูนกับยกอิฐมันน่ากลัวที่สุดในโลกเลย นะครับ
ไรนอนรับไม่คืนหลาฝืนไม่มีนี่ไม่ปนละ
อืม
แต่ที่ตากระปาดใส่เบนด้วยนะไม่ต้องตรวจ
สีดำเอาหลังตั้งตักได้ตั้งก็ได้จีด
ปล่อยฉันไม่มีตังค์ใส่ตรงฉัน
เจ้า
เอ้ย
ตักได้ตั้งก็ได้
ฉันโอป้านี่กันล่วงเทียน
ไอ้ทวดเลย
โอป้าตรวจ
ตาโปตายเลยลูกเคยทวดเลยทวดบาปแล้ว
ฉันบอกฉันโอป้าไว้ก่อน
ลูกเคยตายก่อนมันก็ลูกเยี่ยม
ถ้าเรียกว่าทำ คนทำได้ฉันบอกฉันโอป้านะ
นี่ถ้าผม มารวมบุญกันนั้น
ฉันโอป้าไว้ก่อน
แล้วผมตายผมจะเคยตรวจป่ะ
เรียกว่า
ผมเอง
มัน
สร้างอย่างเดียวว่าอย่าเก่งวัวนี่
เราจะได้ก็ติดเหล้าเก่งชัดเจ้าเก่งเก่งปลา เจ้าอยาก
ป้าเราตายเลยอย่างป้าเพื่อนไปลงเหวกันแล้ว
เจ้าอยากกล้าก็เหลา
เราไปแต่เราไม่ได้พางกลัวกำเลยนะ
จ่ายมัน หมู วัวควายไม่ต้องผ่าอะไรมา
สีร่างเป็นไปเทียบไปที่แต่มันไม่ติดโกนมาปัดลุมไม่จะได้เปิด
คนรักตัง
เนี่ยครับแม่ชีวัดต้นไทรนะครับ
วัดเร็วไอ้ลูกนะ
รู้สึกว่ามี
คนรักตังวัดเร็วลูก
หลายรูปนะครับแม่ชี
ต้องแรกมาเพื่อนรักตังวัดเลยนะ
ตอนนี้ไปบ้าน อีกรูปหนึ่ง
ไม่รู้ละ
ตอนนี้วัดต้นไทรของเรามีแม่ชีทั้งหมด5 คนแล้วนะครับ กับ องค์เพิ่งบวชมาเมื่อวานคืนนะครับ
คนยิ่งทำงานแล้วนะคนใจนอน
ครับสมัยนี้ เขาบอกว่า
นั่งมานะ
<laughs> บทเรียนของแม่แบบไม่ใช่พ่อแบบนะครับ
ลูกอีกเดียว
ผู้ชายต้องนอน นอนแล้วก็ชี้นั่นชี้นี่
ป้านอน
นั่นตุ๊กแกนั่นจิ้งจก นั่นกวาดด้วยนะ ผมจะนอนหลับได้นะ
ป้านอนนะทีเนี้ย
แต่ที่นี่ ผู้หญิงทำงานครับไม่ใช่ผู้ชายนะครับ
เต็มนะจริงเลย
มันคือเรื่องจริงแม่ถ้าเราพูดเรื่องจริงไม่เป็นปัญหาครับ
เดี๋ยวคนที่บอกว่า
วัดจนได้
ไม่ได้เรียกจากที่
ครับพี่น้องทางบ้านนะครับช่วย
อะไรกัน เจ้าของฉันทำไม่ใช่ฉันนอน
บอกข่าว ต่อไปนะครับว่า ต้นไทรของเราตอนนี้ มีแม่ชี5 รูปองค์แล้วนะครับ มาอยู่จำวัดต้นไทรของเรานะครับ
วันนี้พัดไปเพื่อนเลยตัวเองกันนะ
ตอนนี้ก็ แม่ชี2 รูปครับที่ ยังหนุ่มกว่าเพื่อนนะครับ คนที่ดับอิฐนะครับ
ใช่เลย
71เหลือ17
และคนที่กวนปูนนี่ก็ ยังสาวอยู่นะ
35
ยก
35อย่าเปลกับ ตาย35กับ30 53นะ
เดี๋ยวจะเป็นเหลือนะ เล่น
ไอ้ปักเล่งเลยเต้นตาดีได้ โอ้เล่งโยกลัดไปโยกแล้ว
นี้คลิปยาวนะครับจะปล่อยให้ยาวนะครับ แต่ผมไม่จำกัดกี่นาทีนะครับท่านผู้ชม ดูกันไปก่อนครับ ครับนี่สองแม่ชีนะครับกำลังก่อสร้าง ครับ
ได้มาก
คน ชาวใต้ก็บอกว่าดับอิฐครับ อิฐบล็อกครับ จะมีวิชาบนะครับ นี่คือภาษากลาง บางคนไม่รู้เนี่ยคำว่า
โยนกูโยนเด็ดโอ้เนาะ โยนใต้แล้ว
ดับอิฐนะครับหรือว่าหนังดับอิฐครับ นี่คือประคำภาษาใต้นะครับ มันคนใจเลยไม่หนังอันนั้นลงไป
คุณใจก็ไม่ได้ตามไปจีบ้าน
ดังทีนี้โกงเลย
คุณใจก็ไม่ฉันว่ามาทำได้ก็
ดูครับนี่คือแม่ชีนะครับเป็นตัวอย่างให้ แม่ชี รุ่นหลังๆแล้วก็รุ่นต่อๆไปนะครับว่า
ได้ได้
เขาได้มา
ทำกลางคืนแล้วมันเตือนก็รักโกงโกง
บวชชีอยู่ที่วัด ไม่ได้มาบวชเสียเปล่าๆนะครับ นั่งกรรมฐานบ้างทำนั่นทำโน้นทำนี่นะครับกวาดขยะบ้าง นี่นะครับกำลังดับปิด
ถางป่าด้วยนะ
สร้างวัดต้นไทรลังนี้นะไม่แต่คนนะมันไม้ก็
ถางป่า ถางวัด ตกแต่งสระน้ำ
ผลนะ โกงมันโกงท่าเต้นมีจีป้าแกไปเป้าแกไปปล้นอยู่แต่แกนะ ชาติเลยจวดเที่ยว
นี่ครับสองแม่ชี
เสือก็อย่าลบลู่นะจีตั้งนะ
หลักไม้แต่ว่า ของว่าอย่างจะมีเก๋ๆไม่ต่อได้นะว่าอย่างแกไม่ได้แกไปทำไม่ได้แกก็ไม่ได้หนังเล่นะแกก็ไปตัวก็จะ แม่งก็กินอยู่
ครับท่านผู้ชมแม่ชีบอกว่านะครับว่าหลวงวัยเป็นคนที่สะอาดที่สุดนะครับที่อยู่วัดต้นไทรมาก่อนตอนนี้ก็ไปอยู่กับ วัดอื่นครับอยู่กับหลวงคมนะครับ เป็นเพื่อนตีกันในวัดต้นไทรนะครับมาก่อน